ครับเมื่อเช้ายังเป็นคนดูแลสนามนะครับโดนผลักขึ้นมาเป็นคนกล่าว ให้กับท่านนายกนะครับ ครับก็กราบเรียนนะครับท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับผมนายนพพรเสาขำนะครับ รองนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีนะครับ ในนามผู้จัดงานสืบสานประเพณีจุดลูกหนูของจังหวัดปทุมธานีประจำปี 2568 นะครับขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ เสียสละ นะครับเวลานะครับและให้เกียรติมาเป็นประธานในงานวันนี้นะครับ ประเพณีจุดลูกหนูนะครับสืบเนื่องจากนะครับชนชาวมอญนั้นมีความเชื่อว่า เมื่อพระเถระท่านผู้ใหญ่นะครับได้สิ้นลงนะครับจะมีการประชุมเพลิงชาวมอญ จะไม่จุดดอกไม้จันทร์นะครับท่านผู้ใหญ่นะครับจะมีการประชุมเพลิงซึ่งชาวมอญจะใช้การจุดดอกไม้จันทร์ มาแทนก็คือการจุดลูกหนูนะครับเพื่อ แสดงความเคารพต่อพระสงฆ์โดยชาวมอญและท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี นนทบุรีสมุทรปราการนะครับจะ ถือเป็นประเพณีสืบต่อกันมาหลายร้อยปี ต่อมาศิษยานุศิษย์ วัดต่างๆได้จัดทำลูกหนูเพื่อร่วมจุดในงาน ประจำปีต่างๆจึงเกิดประเพณีการแข่งขันประเพณีลูกหนูเกิดขึ้นนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีและองค์กรภาครัฐและการศึกษานะครับเห็นพ้องต้องกันว่า สมควรที่จะมีการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามนี้ไว้ให้คู่กับจังหวัดปทุมธานีต่อไป ประกอบกับนะครับ กรมส่งเสริมและก็เป็นลักษณะมรดกภูมิปัญญาทางท้องถิ่นของจังหวัดปทุมธานี ได้มีมติเสนอให้การจุดประเพณีลูกหนูถือว่าเป็น อัตลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานีได้รับการจดบันทึกเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแห่งชาติ จึงได้ร่วมกันดำเนินการจัดสืบสานประเพณีจุดลูกหนู ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่ 17 นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีจุดลูกหนูของเชื้อชาวมอญจังหวัดปทุมธานีให้คงสืบต่อไปเพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงของจังหวัดปทุมธานี ด้านการส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นและ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในโอกาสนี้นะครับการจุดลูกหนู มีทั้งหมดนะครับ22 สายนะครับแบ่งเป็นสาย A และสาย B นะครับสายละ11 11 สาย A 11 สาย B 11 นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอกล่าวให้ท่านประธานได้รับทราบว่าการจัดลูกหนูในครั้งนี้นะครับฝนตกตั้งวันที่ 26 นะครับตรงนี้เป็นทะเลเลยนะครับแล้วก็เมื่อคืนตกมาตี 4 ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนทะเลเลยแต่ในเมื่อท่านนายกบอกว่าทุกอย่างต้องได้นะครับเราก็เนรมิตให้กับท่านนายกในวันนี้เลยนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอกราบ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับกล่าวความรู้สึกและ ให้โอวาทแล้วก็กล่าวเปิดงานสืบสานประเพณีจุดลูกหนูนะครับประจำปี 2568 นะครับต่อไปนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ก็ต้องนะฮะ เรียนท่านปลัดจังหวัดนะฮะขอบคุณที่ท่านให้เกียรติมาร่วมงานนะครับท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับท่าน วันนี้นะครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับหลายภาคส่วนนะแล้วก็ท่านรองผู้กำกับ นะฮะวันนี้มาดูการจราจรก็ต้องเรียนว่าในประเพณีการจุดลูกหนูนั้นเนี่ยนะครับตามที่ท่านนพพรขาวขำวันนี้ต้องให้เจ้าตัวท่านรองนพพรมากล่าวเอง นะครับมากล่าวรายงานเองเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้หลับได้นอนหลังจากฝนตกมาหนักนะเต็นท์นี่เราพังหมดนะท่านรองนพพรมาอำนวยการตั้งแต่เมื่อคืนมันจะกลับไปตีสองตีสามเมื่อเช้ามาแต่เช้า นะประเพณีเนี่ยเป็นประเพณีดั้งเดิมนะครับแล้วก็ ในอดีตนะครับตอนผมเด็กๆเนี่ยก็จะมีการพิธี บางครั้งเนี่ยในการแข่งลูกหนูก็อันตรายนะครับขอให้ทุกท่านที่ดูฮะอยู่ในกรอบที่กำหนดไว้นะฮะมีเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนเข้าไป นะครับในสมัยเด็กๆผมเคยเข้าไปใกล้ๆแล้วก็มีการพอจุดปุ๊บลูกหนูระเบิดลูกหนูแตกอาจารย์ลานเนี่ยนะปรมาจารย์เนี่ยถึงขนาดตอนนี้ท่านต้องพิการแต่ท่านก็ได้หัวใจรักนะฮะ แขนสองข้างขาดท่านยังต้องวันนี้มาเป็นแม่งานให้เรา นะครับ การจุดนั้นผมเองนะฮะที่ผ่านมา3 ปี นะเราก็เอาจุดต่างๆข้อบกพร่องเนี่ยเอามานะครับพัฒนาไปผมเองในปีนี้ก็มีแนวคิดว่า เมื่อเราเปลี่ยนเป็นจรวดมอญแล้วเนี่ยนะฮะการแข่งขันนะจะตื่นตาตื่นใจทุกปีเราจะจุดเปิดตั้งแต่3 โมงเช้าพิธีปิด4 โมงเย็นแต่ปีนี้จะเป็นปีแรกนะที่ผมมีแนวความคิดว่าผมก็อยากจะเห็น ไอ้จรวดมอญเนี่ยมันวิ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันตื่นตาตื่นใจแค่ไหนปีนี้เราได้เห็นกันก็เลยเลื่อนมาเปิดตอนประมาณ 3-4 โมงกว่าจะแข่งเสร็จ22 สายนะฮะกว่าปราสาทที่ตั้งไว้ด้านนู้นจะล้มหมดเนี่ย นะฮะปีประมาณสัก3 ทุ่ม นะน่าจะได้นะต้องถามอาจารย์ลานนะครับนะอาจารย์ละได้นะน่าจะประมาณ3 ทุ่มเพราะนั้นเดี๋ยวพอมืดไปท่านจะตื่นตาตื่นใจกับจรวดมอญที่มันวิ่งแล้วมีเสียงหวือหวามีแสงไฟแล้ววันนี้มีการถ่ายทอด นะครับผมเอง อยากให้ประเพณีนี้มีเฉพาะจังหวัดปทุมธานีเรานะครับแล้วต่อไป ความฝันต่อไป อบจ.ในเมื่อวันที่1 พฤษภาเนี่ยทุกปีจะมีประเพณีการจุดลูกหนูหรือจรวดมอญขึ้นนะครับกำลังมองดูว่าถ้าเรามีสนามแข่งขันจรวดมอญอย่างถาวรนะครับต่อไปในอนาคต จะมีอัศจรรย์ในทั้งนั่งดูในจุดที่ปลอดภัยทั้งสองด้านนะครับต้องมีแน่นอนนะครับกำลังหาที่ดินอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ต้องเรียนทุกท่านว่า เพื่อเป็นการความเชื่อแต่โบราณเมื่อเช้านะครับ9 โมงเช้าผมและคณะท่านผู้บริหารทั้งหมดได้มาที่นี่ท่ามกลางที่ท่านรองนพรนะพื้นดินให้แฉะไปหมด แต่เราก็มาตั้งโต๊ะ บวงสรวง นะครับบวงสรวงจัดการแข่งขันให้เป็นไปตามถูกต้องตามประเพณีทุกอย่างนะครับอันนี้ต้องเรียนเพื่อทราบนะครับแล้วก็ผมคาดหวังว่าประเพณีอันนี้จะอยู่คู่นะจังหวัดปทุมธานีสืบต่อไปในอนาคตนะครับเพราะนั้นในนามของตัวแทนชาวปทุมธานีและอบจ.นะครับเราพร้อมที่จะสนับสนุนจัดงบประมาณลงไปนะทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเผยแพร่ประเพณีอันสำคัญนี้ที่มันสูญหายไปให้กลับมาอยู่คู่กับชาวปทุมธานีตลอดไปในอนาคตนะครับก็คงได้เวลาแล้วเดี๋ยวขอเปิดการแข่งขันนะการจุดลูกหนูหรือจรวดมอญประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการให้สัญญาณพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ เพื่อส่งแสงแห่งศรัทธาและวัฒนธรรมของชาวปทุมธานีให้สืบทอดต่อไปนะคะ